มาเบิ่งเนาะในคลิปนี้เราจะมาปลดล็อก vivo S1 Pro เนาะหรือว่า S1 Pro S1 Pro PD 1945F มาที่ใน vivo เนาะด้วยโปรแกรม Unlock Tool เนาะอันนี้ปลดให้ลูกค้าใช่ไหม S1 Pro เดี๋ยวมันขึ้นมาเนาะมี S1 Pro เห็นบ่ PD 1945F Snapdragon 665นะเลือกในโหมด EDL มันมีสองโหมดเนาะ 1945F คือกันอันนี้ก็19นี่ต้องเลือกในโหมด EDL เนาะอันนี้ก็เลือกได้โหมดนี้ก็เลือกได้คือกันเนาะก่อนอื่นมาเลยมาติดตั้ง driver ก่อนหลักการปลดนี่ก็ง่ายๆเนาะเผื่อใครที่ยังบ่เข้าใจเนาะให้เลือกรุ่นเลือกโมเดลของเจ้าแล้วก็เลือกประเภทที่จะปลดเนาะจะเลือกเป็นอัน Meta บ่หรือว่าจะเลือกอัน BROM EDL เนาะ EDL เนี่ยหมายถึงในโหมด BROM หรือว่าโหมด EDL นี่หมายถึงโหมดจิ้มจุด Test Point เนาะจิ้ม EDL มันหรือว่าเชื่อมสายในโหมด9008เนาะบางรุ่นมันก็เชื่อมง่ายก็ใช้ในโหมดนี้ได้เนาะแต่อันนี้เราจะมาเลือกตัวนี้ก่อนโหมดแบบว่าเชื่อมธรรมดาเนาะแล้วถ้าว่าไผยังบ่ทันมี driver ก็ติดตั้ง driver ก่อนเพื่อไปเป็นเครื่องใหม่
สายไหมส่งสายไหม
รอก่อนรอก่อนดาวน์โหลด driver มาติดตั้ง driver แตกไฟล์ออกมาหรือว่า double click เลยก็ได้จริงมันมีอยู่เนาะลูกค้าก็มีคลิปก่อนก็ได้เขาเคยสอนไปหาติดตั้งให้เบิ่งก็ได้เนาะถ้าว่าจะลงบ่ทันหมดก็ลงให้มันหมดเนาะมันมี 2-3 ตัวตัวนี้นำแล้วก็2อันรูปนี้นำเนาะเพื่อความชัวร์บ่มีปัญหาภายหลังโอเคสำเร็จแล้วอันนี้สำเร็จแล้วก็มาเลือกในโหมดที่เราจะปลดล็อกตัวนี้เนาะก็มาเลือกแบบว่าบ่ข้อมูลบ่เสียลองเบิ่งเนาะข้อมูลบ่หายอันนี้เราจะโทรบอกลูกค้าแป๊บนึงปิดเครื่องปิดมือถือนะปิดมือถือที่จะปลดล็อกปิดหรือยัง
ปิดแล้ว
โอเคเชื่อมกับคอมเลยแต่ไม่ต้องกดอะไรเชื่อมเลยเชื่อมแล้วใช่ไหม
ใช่มันขึ้นชาร์จอยู่
มันขึ้นชาร์จใช่ไหม
ใช่
โน้ตบุ๊กใช่ไหมโน้ตบุ๊กไหม
โน้ตบุ๊ก
ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ต้องได้จิ้ม จิ้มอยู่ที่พอยมันเคยจิ้มแก้เครื่องหรือยัง
แก่แล้ว
โอเคแก้แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูก่อน ว่ามันมีไหม
เซ็ตไว้เหรอ
S1 ฮะ
เซ็ตไว้เหรอ
ใช่
นี่รู้อยู่ว่าเซ็ตตัวไหน
โอเคจิ้มเลยนี่
โอเค เดี๋ยวบอกก่อนนะ
แก้ก่อนถอดก่อนปิดเครื่องก่อน เพราะว่าตัวนี้มันให้กดผ่าน EDL ไม่ขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ขึ้นลงไดเวอร์ก่อน
ไม่ขึ้น
โอเค
มาได้แล้วขึ้นแล้ว
โอเคโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม โอเคขึ้นแล้ว
ใส่แบตไหมต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรนะ
อ่า
เลือกนี่ อันนี้มันเลือกให้เลือก EDL โหมด EDL มันบอกว่า EDL แล้วก็เลือก EDL format นี่พอร์ต9008เอาเริ่มยกเลิกตัวนี้ยกเลิกก่อนคลิกตัวนี้ อย่าทำอะไรมานะรอนะ
อ่า
โอเคเปิดมาดูวันนี้
เปิดสายเปล่า
เชื่อมแบตเข้าไปแล้วก็เปิดดูว่ามันติด FRP ไหมถ้าไม่ติดก็ทำอีกรอบ
คลิกแล้ว
ฮะ
คลิกได้แล้ว
โอเครอ
ติดอีเมลอ่ะ
ติดใช่ไหม
ติด
โอเคติดแล้วก็จิ้มที่พอยอีกข้างหนึ่ง
โอเค
จิ้มให้มันติดอีกรอบหนึ่งแล้วผมจะปลดมัน โอเคโอเค จะทำอะไรนะคลิกแล้วนะ
อ่า ตัวนี้มันกด A3S ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ A3S มันไม่มีโปรแกรมปลด ยังมี A3S A5 2020 แล้วก็ A7 แล้วก็มีอีก 2-3 ตัวที่มันปลดไม่ได้โอเคเปิดบัดนี้เปิดดูได้แล้ว
อ๋อ A5 2020 ก็กดไม่ได้
ไม่ได้ ผ่านหรือยัง
มาแล้วโอเค
ผ่านแล้วนะปิดแล้วนะ
โอเค
โอเค